ค่ะ หัวข้อถัดมานะคะ การอ้างเหตุผลนะคะ หัวข้อนี้จะต่อเนื่องมาจากเรื่องสัจจนิรันดร์นะคะ การอ้างเหตุผลนะคะ จะมีส่วนประกอบอยู่ทั้งหมดสองส่วนด้วยกัน ก็คือเหตุกับผล เป้าหมายของเรื่องนี้คือหาว่าเหตุกับผลเนี่ยมันสมเหตุสมผลกันหรือเปล่านะคะ ซึ่งมันจะสมเหตุสมผลก็ต่อเมื่อมันเป็นสัจจนิรันดร์ ก็คือหาออกมาแล้วคือเป็นจริงทั้งหมดนะคะ ถ้ามันไม่เป็นสัจจนิรันดร์นะคะ มันก็จะไม่สมเหตุสมผล พูดง่ายๆคือถ้าไม่ก็ไม่ด้วยกันนะคะ ไอ้ตัวเหตุเนี่ยค่ะ อาจจะมีหลายๆเหตุ เช่น มีเหตุหนึ่ง เหตุสอง เหตุสาม เราจะเชื่อมเหตุด้วยเครื่องหมายและนะคะ เครื่องหมายและ และเหตุกับผลเนี่ย พอเชื่อมเหตุเสร็จเราก็จะปิดด้วยวงเล็บสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วเราจะเชื่อมเหตุกับผลนะคะ ด้วยเครื่องหมายถ้าแล้วนะคะ ใช้ตัวเชื่อมถ้าแล้ว เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันดีกว่านะคะ ว่าเขาจะพิสูจน์อย่างไร มาดูค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะโจทย์เขาก็จะกำหนดเหตุและกำหนดผลมา แล้วก็ให้เราหาว่าสมเหตุสมผลหรือเปล่า นักเรียนอันดับแรกนักเรียนต้องเขียนรูปแบบประพจน์นะคะ ขึ้นมาก่อนเขียนรูปแบบประพจน์ขึ้นมาก่อนก็คือ มีเหตุอะไรบ้างอ่ะเหตุหนึ่งก็คือ P แล้ว Q ใส่วงเล็บไว้เลยนะคะ เหตุสองคือ P อ่ะใส่วงเล็บไปเลย หมดแล้วเหตุมีสองเหตุหนูปิดด้วยเครื่องหมายวงเล็บสี่เหลี่ยมนะคะ เชื่อมเหตุนะคะด้วยเครื่องหมายและนี่นะคะ เหตุหนึ่งกับเหตุสอง จากนั้นไปดูที่ผลเป็น Q นะคะ ผลเป็น Q เชื่อมเหตุกับผลด้วยเครื่องหมายถ้าแล้ว แบบนี้นะคะ เหมือนเดิม หนูสามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นสัจจนิรันดร์ไหม สองวิธี วิธีแรกคือทำตาราง อีกวิธีหนึ่งคือใช้แผนภาพ หาข้อขัดแย้ง ครูจะขอพิสูจน์ด้วยวิธีการใช้แผนภาพนะคะ เพื่อความรวดเร็ว ใส่เลขกำกับเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม เลขกำกับไปที่สัญลักษณ์ตัวเชื่อมประพจน์นะคะ เวลาเริ่มให้เราเริ่มจากตัวที่มันเชื่อมเหตุกับผลนะคะ ในที่นี้คือหมายเลขสามเป็น F มันจะแตกเป็นขาหน้าและขาหลังอ่ะขาหน้าต้องไปที่เลขนะคะ มีหนึ่งกับสอง เราจะไปที่สอง โอเคไหมคะ เราจะไปที่เลขสองก่อน เพราะว่ามันเป็นตัวเชื่อมเหตุกับเหตุนะคะ ส่วนขาหลังขาหลังไม่มีเลข สาม สี่ ห้า ก็ไปตัวที่มันเหลือก็คือ Q นะคะ เครื่องหมายถ้าแล้วค่ะ หน้าจริงหลังเท็จ คำตอบจึงจะเป็นเท็จนะคะ ก็จะได้ตรงนี้ว่า Q เป็น F ที่อ่ะก็ไปค่ะ ขาหน้าตรงนี้ไปที่หมายเลขหนึ่งนะคะ ตรงนี้ไม่มีเลข โอเค ไปที่ P เครื่องหมายและจริงและจริงจึงจะได้จริงอ่าตรงนี้หนูก็ทราบอีกว่า P เนี่ยเป็นจริง ตัวสุดท้ายแล้วนี่นะคะ P กับ Q อ่ะเอามาเติมเลยค่ะ P เป็น T และ Q เป็น F โอเคนะคะ ก็หาคำตอบ ว่าคำตอบที่ได้ตรงนี้จะเป็นอะไรนะคะ T แล้ว F ค่ะ นักเรียน T แล้ว F แน่นอนค่ะ ตอบ F สังเกตได้ว่าตรงนี้นะคะ เกิดการขัดแย้งค่ะ ไม่ยอมรับการเป็น T ถ้ามันขัดแย้งก็แปลว่าไม่ยอมรับ F โอเคไหมคะ ถ้ามันขัดแล้วมันจะสัตย์แล้วมันสม เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบสมเหตุสมผล ขัดสัตย์สม โอเคนะคะ เทคนิคง่ายๆของเราขัดสัตย์สม ถ้าไม่ขัดก็ไม่สัตย์ไม่สมอ่านะคะ ตัวนี้เขาก็ทำให้ดูเหมือนกันนะคะ ทำได้หลากหลายวิธีนะคะ การใช้แผนภาพ ไปดูอ่าอีกตัวหนึ่งอ่าเหมือนกันค่ะ ตัวนี้นักเรียนสามารถเหตุหนึ่งอ่ะหนูเอามาเขียนเลยค่ะ P แล้ว Q เหตุสอง not P เชื่อมเหตุกับเหตุด้วยและนะคะ มีเหตุหมดแล้วปิดนะคะ ผลคือ not Q อ่ะเชื่อมเหตุกับผลด้วยเครื่องหมายถ้าแล้ว นี่คือรูปแบบประพจน์นะคะ เราสามารถเขียนเลขหนึ่ง สอง สาม เริ่มที่หมายเลข สาม เพราะว่าเป็นตัวที่เชื่อมเหตุกับผลนะคะ ไปตัวที่เชื่อมเหตุนะคะ ก็คือหมายเลขสอง อันนี้ขาหลังอ่ะเหมือนเดิมค่ะ T แล้ว F ได้ F ตรงนี้ทราบว่า not Q เป็น F นะคะ not Q เป็น F นั่นแสดงว่า Q ต้องเป็น T อ่าโอเค ตัวนี้ไปขาหน้าค่ะ ไปที่หมายเลขหนึ่ง ตัวนี้ก็มาขาหลัง เครื่องหมายและ T กับ T ตรงนี้หนูทราบว่า not P เป็น T แสดงว่า P เป็น F โอเค เอามาเติมนะคะ จากเมื่อกี้ P เป็น F เอา F มาใส่นะคะเดี๋ยวครูไฮไลท์สีเหลืองไว้ให้ P เป็น F เห็นไหมคะที่เราหามา ต่อไป Q เป็น T เอามาใส่ตรงนี้นะคะ Q เป็น T F แล้ว T อ่ะคำตอบได้อะไรคะ ได้ T เกิดอะไรขึ้น T เหมือนกันเลย ไม่ขัดแย้ง เห็นไหมคะ ไม่ขัดแย้งแปลว่าอะไร แปลว่ายอมรับว่ามีหนึ่งกรณีที่ทำให้มันเป็น F ก็คือ ยอมรับว่ามีกรณีที่คำตอบเนี่ยเป็น F ก็คือ P เป็นอะไรคะ P เป็น F แล้ว Q เนี่ยเป็น T เห็นไหมคะ ปึ๊บปึ๊บ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ขัด หนูก็เขียนเลยว่าไม่สัตว์แล้วก็เป็นยังไงคะ ไม่สม เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบไม่สมเหตุสมผลโอเคนะคะข้ออื่นๆก็จะเหมือนกันค่ะ เขาก็จะใช้วิธีการพิสูจน์นะคะ มีอีกรูปแบบหนึ่งคือรูปแบบที่ว่าเป็นข้อความมา แล้วเราต้องทำการแปลงให้เป็นสัญลักษณ์ หรือว่าเป็นประพจน์ด้วยตัวเองนะคะ ขั้นตอนวิธีการทำอันดับแรกเลยเพิ่มขึ้นมาคือต้องหาคำเชื่อมให้เจอก่อน อย่างเช่นเหตุหนึ่งคือคำว่าถ้าแล้ว หนูเจอคำว่าถ้าแล้ว โอเคค่ะ หนูก็เขียนไว้เลยว่า โอเค เหตุหนึ่ง หนูจะ หนูจะต้องมีเครื่องหมายถ้าแล้ว อันที่สอง เจอคำว่าอะไรคะ หลังคาบ้านของสุชาดาไม่เปียก โอเค เจอคำว่าไม่เปียก ต้องมีแล้วคำว่า not นะคะ not อะไรสักอย่าง อันนี้ถ้าแล้วก็คือถ้าอะไรสักอย่างแล้วอะไรสักอย่าง ก็จะหาสัญลักษณ์มาเติมในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ และผลของมันค่ะ ฝนไม่ตกที่บ้านสุชาดา ฝนไม่ ฝนไม่ ก็ not นะคะ ปึ๊บ อ่ะ เราจะมาดูว่าเราจะเอาอะไรมาเติมนะคะ ข้อหนึ่ง ถ้าบ้านสุชา ฝนตกที่บ้านของสุชาดา อ่ะ มีคำ keyword คำสำคัญคำว่าฝนตกนะคะ อ่ะ ครูให้ฝนตกบ้านของสุชาดาเนี่ยเป็น P แล้วหลังคาบ้านเปียก อ่ะ ครู keyword คำว่าเปียก หลังคาบ้านเปียกนะคะ เป็น P แล้ว Q ได้แล้วนะคะ เหตุหนึ่งเป็น P แล้ว Q เหตุสอง หลังคาบ้านสุชาดาไม่เปียก อ่า หนูสังเกตคำว่าเปียก แล้วหนูตรงนี้นี่มีคำว่าไม่เปียก เมื่อกี้เป็น Q นะคะ ก็จะได้ว่าเป็น not Q และสุดท้ายนะคะ เมื่อกี้ให้สังเกตคำว่าฝนตก คราวนี้ตัวนี้บอกว่าฝนไม่ตก เห็นไหมคะ ฝนไม่ตกก็ not P เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ หนูได้แล้วค่ะ เหตุตรงนี้ เหตุหนึ่ง P แล้ว Q เหตุสอง not Q ผลคือ not P นี่คือวิธีการแปลงนะคะ จากนั้นทำอะไร หนูก็เอามาเขียนรูปแบบของประพจน์นะคะ แล้วก็หา เหมือนเขานี้นะคะอ่ะเขาหาให้เราดูแล้วก็เหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง สอง สาม เขียนเลขกำกับ เริ่มต้นที่จุดที่มันเชื่อมเหตุกับเหตุก็คือหมายเลขสามนะคะ ไปไหน ไปหมายเลขสองนะคะ ไปหมายเลขสองก็คือ T กับ F ตรงนี้หนูทราบว่า not P เป็น F แสดงว่า P ต้องเป็น T เครื่องหมายและค่ะไป ตรงนี้มาที่หมายเลขหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้นะคะ ไปต่อเลย ตรงนี้เป็น T นะคะก็จะได้ว่าอะไรคะ not Q เป็น T แสดงว่า Q ต้องเป็น F เริ่มเห็นและเขาโครงของการขัดแย้งกัน <laughs> ส่วนตรงนี้ค่ะ ข้างหน้า ข้างหน้าเขาบอกว่า P เนี่ยเป็น T นะ ข้างหลัง อ่ะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเราให้เป็น F เออ มันจะทำให้คำตอบเป็น F นะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ เออ ก็เลยกลายเป็นว่ามันขัดแย้งกันนะคะ อันนี้ อันนี้ถ้าทำแบบเขาก็จะงงๆนิดนึงนะคะ ทำแบบฉบับครูเมย์นะคะ อย่าพาทำปึ๊บอ่ะ ถ้าหนูนะคะ ถ้าหนูไปเติมตรงนี้อ่ะเติมนะคะ เอา Q มาเติมตรงนี้นะคะ ว่าเป็น F หนูจะได้ว่าคำตอบของหนูเนี่ย T แล้ว F เนี่ยเป็น F เห็นไหมคะ มันจะเกิดการขัดแย้ง จากสิ่งที่บอกว่าหมายเลขหนึ่งต้องเป็น T ก็คืออะไรคะ ไม่ยอมรับ F ขัดแล้วมันสัตว์แล้วมันสม ข้อนี้ก็จะตอบสมเหตุสมผล โอเคนะคะ ตัวอย่างอีกนะคะ ข้อหนึ่ง แป้งได้โบนัสนะคะ แป้งได้โบนัสอ่ะขออภัย เหมือนเดิมค่ะ ขั้นแรกหนูจะต้องหาคำเชื่อมถ้าแล้ว นอกนั้นก็ไม่มีนะคะ ดูแล้วอ่ะ ถ้าแล้วก็คือ แป้งได้โบนัสอ่ะคำว่าโบนัสเป็น P แล้ว มีเงินฝากอันหนึ่งหมื่นเป็น Q ต่อมาแป้งฝากเงินกับธนาคาร หนึ่งหมื่น อ่ะมีคำสำคัญ หนึ่งหมื่น อ่ะเป็น Q แป้งได้โบนัส โบนัสเป็น P เห็นไหมคะ ก็จะได้แล้วค่ะ เหตุหนึ่ง สอง ผล สาม โอเคนะคะ หนูก็มาหาค่าความจริงเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คืออ่ะ P แล้ว Q แล้วก็ Q นะคะ เชื่อมกันด้วยและปิดปิด ไปที่ผลคือ P เริ่มต้นที่ F อ่ะเขียนเลขกำกับ หนึ่ง สอง สาม ตัวนี้ก็จะไปที่ตรงนี้ได้ T นะคะ ตรงนี้ได้ F ไปที่หมายเลขหนึ่ง T กับ T ปึ๊บปึ๊บอ่ะ P เป็น F Q เป็น T นะคะ ดูคำตอบที่ได้สิคะ คำตอบที่ได้ F กับ T นะคะ ถ้าแล้วก็เป็น T หนูสังเกตได้ว่าสองตัวนี้ไม่ขัดแย้ง เห็นไหมคะ ไม่ขัดแย้ง ก็แปลว่าไม่สัตย์แล้วก็ไม่สม ข้อนี้ตอบไม่สมเหตุสมผลค่ะ ดูเฉลยสิอ่า ถูกต้องนะคะ ตอบไม่สมเหตุสมผล เพราะว่ามันมีกรณีที่ทำให้เกิด F คือ กรณีที่ทำให้เกิด F คือเมื่อ P เนี่ยเป็น F แล้ว Q เนี่ย เป็น T เห็นไหมคะ นี่นี่ ก็ทำให้เกิดการยอมรับว่ามีกรณีนี้จริงที่ทำให้เป็นเท็จ โอเคนะคะ ตัวอย่างถัดไป มียี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามอ่ะครูจะทำถึงข้อยี่สิบสามให้ดูนะคะ ข้อยี่สิบเอ็ดนุ่นซื้อรถคันใหม่อ่ะมีคำว่าใหม่ คันใหม่ นุ่นลงทุนในตลาดหุ้นอ่ะมีคำว่าหุ้น เครื่องหมายหรืออ่ะไปเลยค่ะ ข้อหนึ่ง P หรือ Q ต่อไปนุ่นไม่ซื้อรถคันใหม่อ่ะนุ่นไม่ซื้อนะคะ ก็ not P นุ่นลงทุนในตลาดหุ้นอ่ะมีคำว่าหุ้นนะคะปึ๊บ เรียบร้อยนะคะ P หรือ Q not P แล้วก็ Q ตรงนี้นะคะ โอเค เสร็จแล้วหนูก็เอามาเขียนค่ะ รูปแบบประพจน์ได้ไหมคะ เขียนรูปแบบประพจน์ เชื่อมด้วยและนะคะ เชื่อมเหตุกับผลด้วย ถ้าแล้วเขียนเลขกำกับค่ะ หนึ่ง สอง สาม เริ่มต้นที่หมายเลขสามนะคะ ไปที่หมายเลขสอง ที เอฟ โอเค ตรงนี้ทราบว่า Q เป็น F ตรงนี้เป็น T T อ่ะ ทราบว่า not P เป็น T นั่นแปลว่า P เป็น F ไหมคะ จุดที่มันทราบ ต่อมาข้างหน้าหมายเลขหนึ่งอ่ะ คือคำว่า T นะคะ เขาบอกว่า Q เนี่ยเป็น F นะอ่ะ เอามาใส่นะคะ แล้ว P เนี่ย ตรงนี้สมมตินะคะ P เนี่ยก็เป็น F นะ เออ ปรากฏ F หรือ F ได้ F ไหมคะ ก็จะเกิดอะไรขึ้นทันที นี่นะคะ อันนี้ครูแปลงเองนะคะ <laughs> เกิดการขัดแย้ง เพราะว่า F หรือ F มันไม่ได้ T นะคะ F หรือ F มันจะได้ F เพราะฉะนั้นก็เกิดการขัดแย้งค่ะนักเรียน เพราะฉะนั้นก็ตอบว่าสมเหตุสมผลนะคะ เพราะว่าถ้ามันขัดแล้วมันจะสัตว์แล้วมันจะสม โอเค ตามสเต็ปไปต่อเลยนะคะ ข้อยี่สิบสองค่ะ สังเกตนะคะ ไฟฟ้าดับ อ่ะ มาแล้วค่ะ ดับ ก็ใช้เครื่องปั่นไฟนะคะ อ่ะ มีคำว่าเครื่องปั่นไฟ ก็ถ้าแล้ว สังเกตนะคะ ก็จะเป็น P แล้ว Q ถ้าโรงแรมต้องใช้เครื่องปั่นไฟ อ่ะ ปั่นไฟอีกแล้วค่ะ ต้องเป็นอะไรคะ เป็น P แล้วลิฟต์จะทำงานไม่ได้ อ่ะ โอเค ลิฟต์ทำงานไม่ได้ ตรงนี้ ตรงนี้ไม่มี Q นะคะ เพราะว่าคำว่า Q เนี่ยคือเครื่องปั่นไฟ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็น R นะคะ ด้วยเครื่องหมายถ้าแล้ว ถ้าไฟฟ้าดับ อ่ะ ถ้าไฟฟ้าดับเป็น P นะคะ แล้วลิฟต์ทำงานไม่ได้ก็คือเป็น R โอเคนะคะ นักเรียนมาดูตรงนี้ก็ได้นะคะ เขาก็เขียนให้แล้วสวยงาม แปลงมา หนูก็เอามาหาเลยนะคะ เอามาตรงนี้ เดี๋ยวครูจะเขียนทับ อาจจะไม่เหมือนในหนังสือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วแต่เทคนิคของเรา เราก็เอาเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราจะต้องเริ่มต้นที่หมายเลขสี่ เพราะเป็นตัวเชื่อมเหตุกับผล โอเคไหมคะ เหตุเนี่ย สังเกตง่ายๆนี่ มันจะมีวงเล็บนะคะ จากนั้นขาหน้าจะไปที่หมายเลขสอง เพราะว่าเป็นจุดที่เชื่อมเหตุกับเหตุ ขาหลังถ้ามีเลขก็ไปที่เลขนะคะ ในที่นี้ก็คือไปเลขห้า เครื่องหมายถ้าแล้วนะคะ T กับ F ได้ F เพราะฉะนั้นจุดนี้หนูก็จะทราบว่า อ๋อ P เป็น T นะ แล้วจุดนี้หนูก็จะทราบว่า R เนี่ยเป็น F นะ ถ้าเราทราบก็เขียนไว้นะคะ ข้างหน้าค่ะ หมายเลขสอง เครื่องหมายและเหมือนเดิมนะคะ T และ T ได้ T มาดูค่ะ P อ่ะ เมื่อกี้เราบอกว่า P เป็น T ตรงนี้นะคะ สิ่งที่เราทราบว่า P เป็น T เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ย มันจะถูกบังคับ ให้เป็น T เพราะว่าถ้าเป็น F เนี่ยคำตอบมันจะเป็นว่า T แล้ว F ได้ F ไม่ได้นะคะ เพราะหมายเลขหนึ่งนางบอกว่านางต้องเป็น T เพราะฉะนั้นเราเลยบังคับให้ Q เนี่ยเป็น T อ่ะ ถ้า Q เป็น T ถ้า Q เป็น T แล้ว R เป็นอะไรอ่ะ ในที่นี้ในหนังสือเขาบังคับให้มันเป็น T เพื่อไปขัดแย้งกับ R ที่เป็น F ข้างหลังแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าแบบฉบับครูเมย์นะคะ ก็ง่ายๆนะคะ เราก็เอาเหมือนเดิมมาเติมนะคะ ถ้า R R ตรงนี้นะคะ เราหาแล้วนะคะว่าเมื่อกี้เป็น F ครูเอามาเติมนะคะ ครูก็จะได้รู้ว่า อ๋อ T แล้ว F เป็น F มันขัดแย้งกับสิ่งที่เราหามา ก็ได้เหมือนกันนะคะ มันขัดแย้ง เพราะฉะนั้นถ้ามันขัดแล้วมันก็จะสัตว์แล้วมันก็จะสมค่ะ เรียบร้อย และอ่ะสุดท้ายท้ายสุดนะคะของเรื่องการอ้างเหตุผลนี้ ถ้าเก่งไปทำงานแล้วก้องอยู่บ้าน ถ้าแล้วอ่ะเก่ง เก่งกับก้องอ่ะเอาชื่อก่อนแล้วกันอ่ะ P แล้ว Q ก้องไม่อยู่บ้านอ่ะก้องไม่อยู่ก็ต้องเป็นอะไรคะ not Q แล้วกล้าชื่อกล้ามาใหม่อีกแล้วค่ะเป็น R กล้าไม่ได้เป็นคนดูแลบ้านอ่ะกล้าไม่ได้ก็คือ not R เก่งไม่ได้ไปทำงานเก่งเมื่อกี้เก่งชื่อ P นะคะก็ not P โอเคได้แล้วนะคะรูปแบบดังนี้เดี๋ยวพวกเราลองเขียนรูปแบบประพจน์ดูนะคะจริงๆในหนังสือเขามีให้แล้วนะคะอ่ะตรงนี้ก็เหตุหนึ่งเชื่อมด้วยเหตุสองเชื่อมด้วยเหตุสามนะคะเหตุกับผลเชื่อมด้วยท่าแล้วเขียนเลขกำกับค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเขียนเลขกำกับที่เครื่องหมายเชื่อมประพจน์นะคะมาเริ่มต้นที่หมายเลขห้าค่ะไปที่หมายเลขสี่อยู่ใกล้สุดนะฝั่งนี้เป็น not p เหมือนเดิมค่ะ t แล้ว f t แล้ว f ตรงนี้ก็จะได้ว่า p เนี่ยต้องตรงข้ามก็คือต้องเป็นจริง C ไปไหนคะ C ไปสองเพราะว่าอยู่นอกวงเล็บเหมือนกันนะคะตรงนี้มาที่ not r T และ T อ่ะแสดงว่า R เนี่ยรู้แล้วต้องเป็นอะไรคะต้องเป็น F นะคะสองอ่ะมาแล้วค่ะสองไปหนึ่งแล้วก็ไปสามเครื่องหมายและหน้าจริงหลังเท็จโอเคนะคะเมื่อกี้เราบอกว่าเรารู้แล้วว่า P อ่ะ P P เนี่ยเป็น T แสดงว่า Q ต้องเป็นอะไรคะเป็น T นะคะห้ามเป็น F นะคะห้ามเป็น F อ่ะห้ามเป็น F เพราะไม่งั้นจะทำให้คำตอบมันจะเป็น F นะคะเพราะว่าหน้าจริงหลังเท็จอ่าหนูก็รู้แล้วว่า Q เนี่ยเป็น T นะก็เขียนไว้ค่ะ Q เป็น T ตรงสุดท้ายอ่ะเขียนก่อน not Q ก็ต้องเป็น F ตรงสุดท้ายนะคะปึ๊บนี่ R เมื่อกี้ R เป็น F นะคะ not Q อ่ะ not Q รู้จากตรงนี้แล้วก็เป็น F เอามาเลยค่ะ F แล้ว F ได้ T โอ้ เป็นยังไงคะ เช็คคำตอบสองที่นี้ ทีกเหมือนกันเลยนะคะ แปลว่าไม่ขัดแย้ง แสดงว่าไม่สมเหตุสมผล ไหมคะ ไม่สมเหตุสมผล เพราะฉะนั้นอันที่บอกว่า ผลว่าเก่งไม่ได้ไปทำงานนี่คือไม่สมเหตุสมผลนั่นเอง โอเคนะคะ ยังมีแบบฝึกนะคะ แบบทดสอบ ไว้ให้พวกเราลองทำดู สามารถทดลองทำดูได้นะคะ ง่ายๆ แทนข้อความเป็นประพจน์เป็นสัญลักษณ์นะคะ